ฮาโลวีนปีนี้ได้มีรูปลงแบบจึ้งๆแน่ แค่มาที่ช็อกโกแลตวิลและไม่ต้องสงสัย ถึงแม้เทศกาลฮาโลวีนจะยังมาไม่ถึง แต่ที่เนี่ยเขาจัดธีมฮาโลวีนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าเราควรรีบมาถ่าย เพราะฮาโลวีนจะได้มีรูปจึ้งๆไว้อวดเพื่อน แล้วที่เนี่ยเขาจัดถึงจัดเต็มมากๆ มีค่าเข้า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคน แต่บอกเลยว่าไปเหอะมันคุ้ม แล้วมุมถ่ายรูปคือเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็คือถ่ายรูปได้ทั้งหมด แล้วมีโชว์จากมัสคอตดุกดิกนี่ด้วยนะ เขามีเป็นรอบนะแกลองไปเช็คกันดู แต่ถ้าถามฉันนะแนะนำให้มาถึงประมาณห้าโมงเย็น แสงกำลังดีแดดไม่ร้อน มาแล้วสดใสสุดๆ แล้วเรายังสามารถนำบัตรผ่านประตู มาเป็นส่วนลดค่าอาหารและเครื่องดื่มได้ด้วย แล้วอาหารที่เนี่ยเขาก็ทำอร่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไทยสไตล์ฝรั่งคือเข้มข้นจัดจ้านเข้าถึง พิซซ่านี่โซะมากแนะนำให้ทุกคนสั่ง ส่วนราคาสำหรับเราเนี่ยไม่ถูกและค่อนไปทางสูง แต่ด้วยปริมาณกับรสชาติคือดีใดๆคืออยากจะบอกว่ามาเถอะแกแค่ถ่ายรูปเนี่ยก็คุ้มแล้วอะดูฉันสิแบบเดียวได้รูปสวยๆเพียบแล้วจริงๆอะช่วงค่ำก็คือสวยนะ แสงอลังการมาก แต่ฉันไม่ได้ถ่ายอะเพราะถ่ายตั้งแต่ช่วงเย็นจนแบตหมดไปก่อน